โอ้ยชิวๆอะครับวันนี้ Porsche ครับ Panamera ครับนี่ครับเจ้าของรถน้องบอยอะครับเขาบอกจะให้ผมอะครับวันนี้ <laughs> Panamera ครับเดี๋ยวรอถนนโล่งๆนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับมันจะวุด สุดยอด เฮ้เป็นคนขับแล้วนะครับดูดูดูเลยดูเลยดูเลย
<laughs> เดี๋ยวผมถ่ายให้ แล้ว
เฮ้ยปอร์เช่นะครับรุ่นอะไรนะลืมเงี้ย
Panamera ครับ
Panamera โอ้
<laughs> อุ้ย
ย โอ้ยที่ตื่นเต้นจริงครับ อุ้ยเมื่อกี้100อ่ะเหยียบนิดเดียวเอง
วูบวูบเดียวมากเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังไม่สุดนะครับเนี่ย
จะบ้าไปแล้วเดี๋ยวอุ้ยรถติดนะเนี่ยผมลองเฉย โอ้ตื่นเต้น ใจเต้นตุบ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  ขับรถแพงนะกี่ล้านนะ
9 ล้านได้ครับ
ไอ้น่าสิทธิ์นะกู โอ้ยพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวเพิ่งอัดเยอะ
โอเคโอเค
โอ้เมื่อกี้แค่ลองนิดเดียวเองอะแต่หน้ามันนิ่งมากเลยนะ
ใช่ฮะมันนิ่งมันด้วยตัวรถมันในนี่ด้วยฮะมันหนักด้วย
ยอดเลยวะ Panamera อุ้ย โอ้เฮีย ยอด อุ้ยตื่นเต้นเต้น
<laughs>
ผมว่าเราใส่เกียร์ว่างเราเบิ้ลได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรอ่ะรถวิ่งอยู่มันจะไม่ได้
มันใช่มันจะไม่
มันไม่เหมือนรถออตีทั่วไป
ครับ
โอ้ ตอนนี้มันอยู่เกียร์3เลยเหรอเนี่ย
ครับ
เราต้องไปทางเอ้ยอ้าวชิบหายคนละฝั่ง
ต้องฝั่งนี้ฝั่งนี้ฮะ
ผิดฝั่ง
ครับ
เดี๋ยวโอเค บอยไม่บอกแต่แรกด้วยนะ
เราลืม
โอ้โห อุ้ยน้ำมันแม่งโหดจัดนะ นี่ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่ครับ
เมื่อกี้อ่ะคือตอนแรกผมลองเว้ยแม่งคือไฟฟ้าออกตัวแม่งไม่เหมือนน้ำมันน้ำมันแม่งแบบโคตรสุดอ่ะ จริง ตอนนี้ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากเลยเก่งๆมากเลยตอนนี้จะเปลี่ยนเลนไม่กล้าเลย รถคันละ9 ล้าน
<laughs> รอ
9 ล้านจ่ายหมดยัง
ลง ยังครับเฮีย
อุ้ย โอ้โห ตรงไหนโล่งๆนะขอนิดนึงได้ไหม มีไหม มีไหมเพิ่งเห็น
<laughs>
เคยเหยียบได้สูงสุดเท่าไหร่บอยขับอะ
โอ้ไม่ผมไม่ไม่ได้ประมาณ230 กว่า
ฮะ บอยขับเองอะ
แต่ไม่กล้ากดมากกว่านี้นะ
มันก็น่าจริงหรอกเพราะมันแค่กดออกตัวมันก็ขึ้น100แล้วนะ
ครับ
เอ็งต้องไปทางไหนตรงเหรอ
ตรงครับตรง
บอยไม่ต้องถ่ายยาวหรอกบอย
อ่ะโอเค
ลองนะลอง
เฮียกดปุ่มตรงพวงมาลัยนะตรงด้านล่างปุ่มเล็กๆด้านล่างครับกดเลย
เนี่ยเหรอ กดแล้ว
เหยียบเลย
เท่าไหร่วะเฮียขึ้น100 กว่า
ร้อยนิดนิดครับ
อุ้ยเมื่อกี้ไม่ท่อตดด้วยเหรอ
ออก ตดด้วยฮะ
มันเป็นของมันไม่ได้ทำเลยใช่ไหม
ตอนนี้ผมเปลี่ยนท่อมาอยู่
อ๋อ
ครับ
แล้วไอ้กดปุ่มเมื่อกี้คืออะไรให้กดอ่ะ
มันเหมือนกับว่ารีดพลัง ทั้งเครื่องมาหมดเลยอ่ะ
เหรอ
ครับ อารมณ์เหมือน อุ้ย
ขนลุกว่ะพลอย
ครับ
เฮียมันสุดจริง เฮียครั้งแรกในชีวิต อุ้ยมือแตก
เหงื่อแตก
มันตื่นเต้นไงแบบไม่เคยไง
เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับรถนี่ได้เลยเฮีย
อุ้ย
ครับ
อุ้ยของจริงครับทุกคน
กลับรถแล้วเข้าได้เลย
อุ้ยเนี่ยครับต้องขอบคุณน้องบอยมากเลยครับนี่เป็นครั้งแรกที่ขับรถซุปเปอร์คาร์
ครับผม
เครื่องเท่าไหร่นะ 2.9 เหรอ
2.9ฮะ
Panamera ครั้งแรกในชีวิตต้องขอบคุณจริงๆนะครับ เนี่ยยังไม่ได้ขับยาวๆนะ สั้นๆ แต่ได้ใจความ โอเคขอบคุณมาก
ครับ
นี่เข้าไหนวะเนี่ย
นี่ครับขวามือได้เลยเฮีย
มาแตกแดดดิ